สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะคะ วันนี้หนูก็จะออกมาระบายความในใจนะคะ ก็คือเมื่อกี้อะขี่รถขับรถแล้วก็คุณตำรวจเขาก็จับไป เขาก็บอกว่าหนูอะเป็นคนไทยหรือเปล่า หนูก็บอกว่าหนูเนี่ยแหละค่ะคนไทย หนูก็บอกว่าเป็นคนไทย คนไทย คนไทย เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ขอดูบัตรประชาชน หนูก็เอาบัตรประชาชนให้ เขาก็บอกว่าหนูไม่ใช่คนไทย หนูก็บอกว่ามีบัตรประชาชน หนูพูดชัดขนาดนี้ เขาก็อย่าบอกว่าหนูว่าไม่ใช่คนไทย คุณพี่อะช่วยบอกให้หน่อยเนี่ยนะคะ ว่าหนูอะเป็นคนไทย หนูพูดชัดขนาดนี้ หนูร้องเพลงประเทศไทยก็ได้ เขายังหาว่าหนูไม่ใช่คนไทย คุณพี่ว่าหนูพูดชัดหรือเปล่าคะ หนูพูดชัดเนาะ เออ ช่วยหนูด้วยนะ เนี่ยหนูออกมาระบายความในใจ เขาบอกหนูไม่ใช่คนไทย ทุกคนบอกว่าพูดชัดแล้วเนาะ เฮ้อ เหนื่อยประเทศไทยไม่เฉลย